สวัสดีทุกท่านครับ หลายท่านก็โทรหรือไลน์สอบถามกันมานะครับ เกี่ยวกับ การศึกษา วิชาโหราศาสตร์ยูเรเนียนในระบบทางไกลในกลุ่มปิดนักเลงหุ้นที่ผมเปิดสอน นะครับ นี่ครับผม ราคานะครับ ราคา ค่าครูค่าวิชานะครับผม 50,000 บาทต่อ 1 ท่านนะครับ เราเรียนวิชาโหราศาสตร์ยูเรเนียนคำนวณวงรอบดาวพฤหัสบดีนะครับ จากตำแหน่ง A ไปหาตำแหน่ง P นะครับ เพื่อล่วงรู้เทรนขึ้นและเทรนลงของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับ พร้อมด้วยหุ้นทุกตัวในเซ็ต100นะครับ ก่อนหน้านี้กลุ่มนี้ผมตั้งชื่อเป็นเพชรลดานะครับ ปัจจุบันก็เปลี่ยนเป็น ชื่อนักเลงหุ้น888นะครับ ท่านมาเรียนกันเถอะครับ ท่านมาเรียนกันเถอะครับ ขอแนะนำเลยนะครับ ท่านมาเรียนกันเถอะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ออกเป็นนักเลงหุ้นตัวจริงนะครับ ตัวจริงนะครับ ท่านจบไปแล้ว ท่านจะไปเป็นการ์ดไปเป็นมือขวา มือซ้าย ไปเป็นที่ปรึกษาในระดับสูงสุดของนักลงทุนตัวจริงในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ก็ได้นะครับ หรือจะไปเป็นขงเบ้งให้กับ องค์กร หมู่คณะ หรือว่ากองทุน หรือนักลงทุนรายใหญ่ก็ได้นะครับ ปัจจุบันนะครับวอลุ่มที่เข้ามาในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับ 3-4 หมื่นล้านต่อวันนะครับ มีนักลงทุนในระดับพ่อค้า นักธุรกิจเจ้าสัว แล้วก็มหาเศรษฐีเศรษฐีหรือลูกเศรษฐีลูกมหาเศรษฐีอะไรต่างๆนะครับ ที่เล่นหุ้นนะครับ มีความต้องการข้อมูลกันทุกนาทีทุกวันเลยนะครับ เพราะเงินของเขา กว่า 3-4 หมื่นล้านนะครับ ก็มีค่านะครับ มีค่านะครับ เมื่อท่านเรียนท่านอาจจะไปเป็นที่ปรึกษา หรือว่าไปเป็นบอดี้การ์ดไปเป็นของเบ้งให้กับพวกเขาก็ได้นะครับ ปัจจุบันมีนักลงทุนต้องการคนอย่างเรา มากครับผมต้องการมากเลยนะครับ เพราะเขาเนี่ย เล่ร่อนไปมา ติดตามข่าวสาร ติดตามบทวิเคราะห์ ติดตามงานสัมมนาอะไรต่างๆจนไม่เป็นอันทำมาหากินหรือทำมาค้าขายหรือทำธุรกิจแล้วนะครับ เพราะผมอยู่ในวงการนี้มา 23 ปีผมรู้ดีครับ จากนักธุรกิจพ่อค้า เศรษฐี ลูกมหาเศรษฐีอะไรต่างๆ เมื่อเข้ามาเล่นหุ้นแล้ว ก็กระวนกระวายใจครับผม เพราะไม่รู้ครับผมไม่รู้ว่ามันจะขึ้นจะลง หรือมันจะ ไปทางไหนอะไรยังไงเขาไม่รู้เลยครับผมเขาไม่รู้เลยนะครับ เมื่อท่านมาเรียนนะครับ ท่านก็จะประสบความสำเร็จไปเป็นนักเลงหุ้นไปประกอบวิชาชีพ หรือจะไปเล่นหุ้นเองก็ได้นะครับ จะไปเป็นนักธุรกิจ ค้าขายข้อมูล หรือไปเปิดสอนเหมือนผมก็ได้นะครับ ก็สมัครเรียนกันเข้ามาได้นะครับผมสมัครเรียนเข้ามาได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยนะครับ เรียนได้ครับผมเรียนได้ตลอดเวลาเพราะผมจะมีการบรรยาย มีการ สอนทุกรายละเอียดของสูตรคำนวณเลยนะครับ บันทึกไว้ บันทึกวิดีโอ บันทึกคลิปไว้ ภายในกลุ่มงานสอนของผมนะครับ กลุ่มนักเลงหุ้น 888 นะครับ เรียนได้ตลอดชีวิตครับผมท่านอาจจะทำงานเช้าถึงเย็นตกกลางคืนมาท่านก็ เรียนทีละเรื่องเรียนทีละเรื่องครับเรียนไม่นานครับผมเรียนไม่นานเรียนใช้เวลา12 ชั่วโมงเท่านั้นนะครับผม12 ชั่วโมงท่านก็สามารถที่จะคำนวณวงรอบดาวพฤหัสบดีและตำแหน่งดวงดาวของหุ้นทุกตัวในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยได้พร้อมด้วยดวง SET Index หรือดัชนีตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยได้ตลอดชีวิตเลยนะครับท่านสามารถเรียนซ้ำดูไปดูมาดูซ้ำแล้วซ้ำอีกจนเกิดความชำนิชำนาญท่านจะสอบถามความคิดเห็นท่านจะ สอบถามเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องอะไรต่างๆสอบถามได้ครับผมภายในกลุ่มนะครับราคา 50,000 บาทนี่ถือว่า ถูกสุดๆเลยนะครับท่านลองคิดดูนะครับท่านเรียนหนังสือมาตั้งแต่เตรียมอนุบาล 1 ถึง 3 ป 1 ถึง 6 ม 1 ถึง 6 ระดับมหาวิทยาลัย4 ปี 5 ปีจบออกมาแล้วต้องเรียนเสริมเรียนเพิ่มเพื่อที่จะเป็นคนเหนือคนท่านลองคิดดูครับท่านใช้เวลาใช้เงินใช้ทองหมดไปเท่าไหร่ครับผมและทุกวันนี้ท่านได้เป็นยอดคนหรือยังครับผม อันนี้ก็ขอเรียนเชิญเลยนะครับขอเรียนเชิญนะครับมาเรียนกันครับผมจะได้เป็นนักเลงหุ้นเป็นนักเลงหุ้น888เป็นยอดคนในวงการตลาดหุ้นไทยครับผม ติดต่อมาได้ครับผมที่เบอร์โทรนะครับ 081-381-9936 Line ID นะครับ333 Kingdom ครับผมติดต่อกันเข้ามาได้สมัครเรียนกันเข้ามาได้ทุกวันครับผมใครจะมาก่อนมาหลังมาช้ามาเร็วเรียนได้ครับผมเรียนได้นะครับสวัสดีครับ